วันนี้ศาลฎีกาพิพากษายืนตามศาลอุทธรณ์ให้จำคุกเสกโลโซ สอง ปี สิบแปด เดือนโดยไม่รอลงอาญาในข้อหาเสพยาและต่อสู้ขัดขวางเจ้าหน้าที่มีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตตามพรบอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ สำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะโดยเสกโลโซมีอาวุธปืนพกออโตเมติกขนาด เก้า มอมอ จำนวน หนึ่ง กระบอก และกระสุนปืนออโตเมติก หก นัด และเสพเมทแอมเฟตามีน กับเสพเมทิลีนไดออกซิเมตแอมเฟตามีน ซึ่งเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเข้าสู่ร่างกาย นอกจากนี้ยังต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานด้วยค่ะ โดยศาลไม่รอการลงโทษแม้ว่าเสกโลโซอ้างป่วยเป็นโรคไบโพล่าขณะกระทำผิด เนื่องจากเห็นว่าพฤติการการสื่อสารกับเจ้าหน้าที่พบว่ามีความรู้ผิดชอบดี จึงไม่อาจอ้างภาวะป่วยดังกล่าวได้ ซึ่งศาลเคยให้โอกาสรอลงอาญาคดีอื่นไว้แล้วนะคะ แต่เสกโลโซกระทำผิดซ้ำในช่วงเวลารอลงอาญาอีก จึงไม่สมควรให้รอลงอาญา และให้นับโทษจำเลยต่อจากคดีพรบอาวุธปืนของศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยค่ะ